ครับ <coughs> ผมว่าการที่จะมาเที่ยวธรรมชาติครั้งแรกสำหรับมือใหม่เลยเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะนำมาด้วยผมว่าอะไรครับ ต้องเป็นเต็นท์แน่นอน เต็นท์เป็นที่พักอาศัยให้เราอยู่ได้ให้นอนง่ายๆ ให้นอนบางแดด แล้วก็ผมว่าเต็นท์ตัวที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่ก็คือ Coleman Eventon สี่นะครับเป็นเต็นท์โดมกางง่าย แถมยังมีตัวระเบียงสำหรับทำกิจกรรมข้างหน้าด้วยกันอีก ถือว่าเป็นเต็นท์ที่สี่คนเลยสบายๆเลยครับ แล้วก็สิ่งที่น่าจะนำมาด้วยอีกในการมาเที่ยวเนี่ยคืออะไรครับ
คือเครื่องนอนครับที่สำคัญอีกอย่างคือแผ่นรองนอนนะครับแผ่นรองนอนตัวนี้คือ Thermarest Ridge
อ๋อ ลองนอนอย่างเดียวไม่ลองนอนยังไง
ลองลองนอนลองหลับก็ได้ แล้วก็ความสบายของมันคือความแตกต่างของมันคือการนอนหลับที่สบายการนอนหลับที่ไม่สบาย การนอนหลับที่สบายเนี่ยตื่นมา
เฮ้ยบางคนก็นอนไม่หลับนะ
อันนั้นเพราะเสียงกลเพื่อนไม่เกี่ยวกัน <laughs> นอนหลับสบายเราตื่นมาเรามีแคมป์ที่สดใสเรามีบรรยากาศที่สวยงาม
อ๋อ
นะครับ
อันนี้มันก็ทนถึกเดี๋ยวนี้
ทนถึกแน่นอนมันไม่มีเป่าลม มันไม่รั่วโดนอะไรทิ่มก็ไม่พังราคาไม่แพง เหมาะกับมือใหม่มากตัวนี้
อ่า เหรอ
ต่อมาเป็นตัว Coleman สี่สิบห้า เป็นถุงนอนนะครับ
อืม
ถุงนอนเหมาะกับอากาศบ้านเราสีสวยงามสีเขียวเข้ากับเต็นท์เลย
อ่านผมเป็น
ก็แน่ละมันเข้ากับเต็นท์ได้มันอยู่ข้างในเต็นท์
แน่นอนเข้าเข้าอยู่ในเต็นท์นี่อยู่ในเต็นท์สบายเลยนี่
แล้วมันพับแล้วเล็กไหมเนี่ย
พับแล้วเหลือนิดเดียวครับ ถุงประมาณแค่นี้เอง
อ๋อเออโอเค
เล็กจิ๋วน้ำหนักเบาไม่ถึงกิโลสบาย ไปได้ทุกที่
ครับวันนี้เรามีที่พักอาศัย มีเต็นท์ มีที่นอน มีเครื่องนอนเรียบร้อย มีอะไรอีกสำคัญ
ผมว่าต้องมีกระติกน้ำ
ฮะ
นะ cooler นี่
อ๋อ
Coleman นะครับ
ต้องมีน้ำเย็นๆกินไหมพี่
น้ำเย็นๆกินเวลามาแคมป์ร้อนๆเนี่ย
อ๋อ
เยี่ยมเลย
Coleman ยี่สิบแปด ควอตความจุ โอ้โห เวลาเราเหนื่อยๆนะครับ
อ๋อ นะฮะ
เจอน้ำเย็น
โอ้โห
โอ้โห ซ่า
แต่กินอยู่คนเดียวไม่แบ่งเพื่อน
ใช่ไหมก็ปุ๊บก็คือผมว่าคุณเริ่มก็ดีอย่างเอาน้ำเอาอาหารอาหารสดอาหารที่ต้องแช่เย็นมาด้วยครับเอามา
แล้วอาหารสดแล้วมันกินได้เหรอครับ
ก็ต้องมาทำกับข้าวครับผมทำกับข้าวนี่ครับ ชุดทำกับข้าว basic พื้นฐานถึกทนดี ไม่มีอะไรเกินครับไฟเมเปิลหนึ่งศูนย์ห้านี่ครับ ต่ออะแดปเตอร์ขับแก๊สกระป๋องยาว ซื้อได้ทุกที่ทั่วไทย น่าใช้ถูก
อะไรนะอะไรนะอะไร
อะไรนะครับ
อะไรศูนย์ห้านะศูนย์ห้านะ
หนึ่งศูนย์ห้าครับไฟเมเปิลหนึ่งศูนย์ห้าจำไว้นะครับหนึ่งศูนย์ห้า
แล้วมันหุงข้าวได้เลยเหรอเนี่ย
อ่าครับวันนี้เขาเรียกเตานะ ถ้าหุงข้าวให้หม้อ
ก็เมื่อกี้บอกชุดทำอาหาร
หม้อ หม้อ นี่ครับ สุดยอดแห่งหม้อ หม้อขายดีมาเจ็ดสิบสองปี ถึงป่าวะ <laughs> เป็นไฟเมเปิลสองศูนย์เก้านะครับ
มั่วตลอด
เป็นหม้อชุดหม้อครอบครัวที่แบบว่า โอ้โห สุดไม่รู้จะคุ้มยังไง
เล่นกลฮะ
ดูนี่ครับ นี่คือ หม้อเรียงราย โอ้โห หม้อเรียงรายมีกระทะมีจานโอ้โหมีเขาเรียกอะไรนะ กาน้ำ จุดน้ำมาต้มกาตามเพลงครับแบบนี้เลย
จุดน้ำมาต้มกา
เสร็จ มีภาชนะไอ้ภาชนะ ภาชนะมาใช้โอ้โห
นี่กินน้ำจริงไม่แบ่งใครเลยนะกินคนเดียวอยู่
เสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยดูดิครับ มีที่ล้างจานมาให้ด้วยอ่ะเอางี้ดีกว่า เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการทำกับข้าวเนี่ยก็หมดไปแล้วอุ้ยมีอะไรเยอะแยะ พี่ว่ามีอะไรที่ สำคัญ เอ้ามาไหมเนี่ยเราอะ
ฮะ ก็มีที่นอนที่กินแล้วผมก็มานั่งให้สบายสิครับ
เหรอ
นี่เป็นเก้าอี้
นี่
Coleman Woodman
โอ้โห
พอมีที่กินที่นอนแล้วเราก็นั่งรอกินกับนอนได้เลยนะครับ
อ่ะงั้นกินน้ำเย็นๆจากกระติกโคแมนก่อนนะครับยี่สิบแปดควอต
โอ้ขอบคุณครับ
โอเคปะ
โอ้โหแล้ว
อืม
โอเคปะ
นั่งคนเดียวเลยเนี่ยนะ
ก็เอามาก็นั่งคนเดียวสิครับ
แล้ว อะไรครับสำคัญ อะไรอีก ถ้ายามค่ำคืน อันมืดมิด
ผมว่ามันต้องมีอะไรสัก
แขกยามใช่ไหม
ฮะ
อย่าง
ต้องมีแขกยาม
เออใช่ใช่มีแขกยาม
เอ้า
แขกยามมาครับ
เฮ้ยมันต้องเคาะกิ้งกิ้งกิ้งไหนวะ
นั่งมาเยี่ยม
ที่
ตะเกียงครับ
ที่พี่ถือนี่คืออะไรครับ
ตะเกียง Coleman Reversible
โอ้โห มาพร้อมมียาเกียงไหมครับ
ฮะ <laughs> มาแต่ตาเกียงครับพี่ ตะเกียง Coleman Reversible นะครับ
ครับผม
ให้แสงสว่างยามค่ำคืน
อือหือ
เพื่อมิตรภาพและฟังเรื่องสายน้ำแห่งชีวิต
เรื่องเมื่อคืน
ถ้าไม่มีตะเกียงเมื่อคืนน่าจะสบายกว่านี้ว่าจะได้แยกย้ายกันนอน
ครับ Reversible เอ่อ
อืม
มีไฟ
กี่โหมดนะครับ
สอง เอ่อสามโหมดครับพี่
อืม
ไฟจะเป็นสองโทนคือไฟเอ่อ
อืม ไฟสี ส้มอ่า
warm light สีเหลืองส้ม
สีเหลืองครับ
ครับผม แล้วก็ไฟขาว
ไฟขาวสูง
ครับ แล้วก็ปี
อ่าแล้วทำไมมันถึงเรียก reversible ล่ะครับ
reversible เพราะว่ามันสามารถ reverse กลับหัว
นาน
แขวน
แขวนในเต็นท์ได้
ครับผม
อ่าฮะ
โอ้โห มหัศจรรย์
ครับผม
คือตะเกียงทั่วไปเนี่ย จุดมันจะมีจุดบอด
อ่า
คือตัวถังเวลาแสงสว่างลงมามันจะเป็นวง แต่ตัวนี้ ด้านหัว
กระจาย
โปร่งโล่ง
เขาเรียกว่าพวกหัวใสอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมหัวใส
อืมอืม
แขวนให้แสงสว่างกระจายทั่วแคมป์
สวยมากตอนนี้
เฮ้ยแล้วเวลาจะออกไปฉีดนอกเต็นท์ทำไงอะ
ครับพี่
ครับผม
เวลาจะออกไปฉี่นอกเต็นท์
ครับผม
ต้องมีเคล็ดลับ
ว่าไงครับผม
ครับ นี่ครับ
ฮะควักอะไรมาครับ
หนอน
ยันนะครับ โอ้โห
ยามค่ำคืนครับพี่
อ่า
ออกไปฉี่หาหนอนนอกเต็นท์
<laughs>
ปรินเซนเทคไบครับ
อ่า ไฟฉายคาดหัวมันดีกว่าไฟฉายไม่คาดหัวไง
พี่ไฟฉายไม่คาดหัว พี่ต้องถือ
อืมครับ
เหลือมือเดียว
ครับผม
แล้วจะฉี่ยังไง
แล้วจะฉี่ยังไง
ไม่คือผมก็เคยเป็นประสบการณ์เนี้ยผมหลายๆคนเหมือนกันหมดเลยคือน้ำลายไหลทุกคนนะคาบไฟฉายแล้วไปฉี่แล้วน้ำลายก็จะไหลแบบเคยเป็นไหม
เคย
ประจำ
เรื่องปกติ
อ้าวไฟฉายคาดหัวเนี่ย ตัวเล็กๆ ไม่จำเป็นต้อง
ใหญ่โตมากอืม
ไฟสว่างมากครับ แต่ให้ runtime สูงสูง
อืม
ระยะการใช้งานยาวนานเปิดต่อเนื่อง
คือเราจะเดินเป็นระยะสั้นๆเนี่ยสบายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ มีโหมด ไฟแดง สำหรับ
ไฟแดงก็ไปไม่ได้นี่ครับ
ห้ามรถวิ่ง
ห้ามรถวิ่งนะพี่
ถ้าถ้าเป็นกับแท้ง
แล้วก็ เปิดหลอด แอล อี ดี ส่องสว่างมีสองระดับครับ หรี่ได้เร่งได้
อ๋อ
อ๋อเป็นบันไดเลยมีสองระดับ
ครับ
ครับผม นี่ก็ผมว่า อุปกรณ์ที่เรามีแค่นี้นะก็สามารถ เป็นพื้นฐานในการที่จะแคมปิ้ง เรียกว่าแคมปิ้งสุขสันต์ได้เลยนะ
อืมอืม
นะครับมีมีที่พักมีที่นอน มีอาหารทาน มี
มีกระติกน้ำอ่า
น้ำเย็นๆ มีไฟยามค่ำคืน
ครับ
นี่ถือว่า
ที่สำคัญ
อะไรครับ
มีมิตรภาพ
โอ้โห
และสายน้ำแห่งชีวิต
ถูกต้อง
มิตรภาพมิตรภาพไปไหนมิตรภาพไปไหน ไปไหน
มิตรภาพไปโคราชครับพี่
แล้ว
ก็
แล้วนี่คือของจำเป็น
ของจำเป็นครับ
แล้ว
ผมว่าอีกอย่างนาฬิกา และเราจะนัดเจอได้ไงถ้าเราไม่มีนาฬิกา
เฮ้ย อันนี้ของจำเป็น
ของจำเป็น
เอา
ไอ้ไอ้ที่แบบ
ของเขาเลย
จำเป็นน้อยหน่อยแต่มีอีกมากกว่านี้ไหม
ต่อยอดมีครับมีอีกต่อยอด
เดี๋ยวรอดูชมตอนต่อไป
ครับผม